ถึงเวลาประเทศไทย ปลุกตัวเอง คุณคือคำตอบ จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ลงมือ วาดมัน ออกแบบมัน ทดลอง แก้ไข คิด คิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สร้าง สร้างธุรกิจที่โลกนี้ไม่เคยรู้จัก เลิกรอแล้วเริ่มต้น ขับเคลื่อนประเทศไทย ทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสิน พร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์ เพื่อพลิกโฉม และขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ SME Startup Thailand
หมอเงินหมอความ ถาม-ตอบ อาจารย์ครับ ได้ยินมาว่าสิงหานี้ธนาคารพาณิชย์จะค้ำประกันเงินฝาก1 ล้านบาท มันจริงหรือเปล่าครับ แล้วมันหมายความว่ายังไงบ้างครับ
เออ
จริงครับ
ฮะ
จริงครับ
เฮ้ยค้ำประกันเงินฝากเฉพาะ1 ล้านบาท
ถูกครับ
อ่ะแล้วถ้าผมฝากไว้10 ล้าน
ล้านเดียวครับเขาออกมาเป็นพรบสถาบันเงินฝากเจตจำนงเดิมเนี่ยเขาบอกว่าการที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยรับฝากเงินมาเนี่ยความจริงมันมีความเสี่ยงในกรณีที่เกิดแบงก์ล้มขึ้นมาเนี่ยถ้าไปประกันเงินฝากเต็มตามจำนวนแบบสมัยก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยโอ้โหรัฐบาลอ้วกแตกเลยพอรัฐบาลก็ต้องเข้ามาประคับประคองเกิดกองทุนฟื้นฟูเป็นหนี้2ล้านล้านบาทอ่ะ
อืม อืม
เพราะว่าไปค้ำเงินฝากเต็มตามจำนวนก็หมายความว่าฝากร้อยก็ได้ร้อย
อืม
เขาบอกไม่ได้จริงๆแล้วมันมีความเสี่ยงการลงทุนมีความเสี่ยง
เฮ้ยการเอาเงินฝากธนาคาร
เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเงินฝากธนาคารก็เป็นความเสี่ยงประเภทหนึ่ง
เออ
แล้วก็เนื่องจากธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันของเอกชน เพราะฉะนั้นทำไมรัฐบาลจะต้องไปช่วยอุ้มธนาคารพาณิชย์
อ๋อ อืม
เขาก็เลยออกพรบสถาบันคุ้มครองเงินฝากขึ้นมาหลักการคือว่า พอมีหน่วยงานขึ้นมาสถาบันประกันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยเขาก็จะเก็บเงินค่าตงจากบรรดาธนาคารพาณิชย์เหมือนค่าธรรมเนียมเนี่ยแล้วเอามาใส่ไว้ในกองทุนเข้าใจว่าตอนนี้มีเป็นแสนล้านแล้ว
อ่าอ่าอ่า
และไอ้เงินก้อนนี้ก็คือถ้าเกิดมีเหตุเพศภัยกับธนาคารพาณิชย์แบงก์ล้มแบงก์อะไรเศรษฐกิจมีปัญหาเนี่ยไอ้เงินก้อนนี้ก็จะมาจ่ายให้กับผู้ฝาก แต่เขาบอกว่าจ่ายเต็มตามจำนวนไม่ได้แล้ว
เออ
เขาก็บอกว่าเขาจ่ายให้เขาก็ค่อยลดจาก100มา50มา25แล้วสิงหาปีนี้เหลือล้านเดียว
เอาสมมุติว่าผมฝากไว้ประมาณสัก100 ล้าน
ได้ล้านเดียว
แล้วปรากฏว่าธนาคารนี้ล้ม
ครับ
เจ๊งกระบง
ได้ล้านหนึ่งครับ
เฮ้ย
จ่ายก่อน1ล้านอันนี้ประกัน1ล้านนะแล้วหลังจากนั้นสถาบันเงินฝากคุ้มครองเงินฝากเนี่ยก็จะเข้ามาชำระบัญชีของไอ้ธนาคารที่เจ๊ง
เออ เออ
แล้วก็ดูมันมีทรัพย์สินหนี้สินเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่พอเหลือเท่าไหร่ปุ๊บก็เอามาแบ่ง แต่เราได้แค่ล้านบาทแรกแน่ๆเพ้ราะฉะนั้น
โอ ยัง
ก็ต้องแตกบัญชี ธนาคารพาณิชย์มี35แห่งมั้งตอนนี้ก็แตกบัญชีไปมี100
เออ
ล้านก็ไปอยู่ ร้อย
บัญชีละล้านบัญชีละล้าน
บัญชีล้าน
ถ้ามีเงิน10 ล้านก็แตกไป10บัญชี
ครับหรือ ไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องเอาเงินฝากไปไว้ที่อื่นแล้วกรณีไปอยู่กับธนาคารรัฐ
เออ
ธนาคารรัฐเนี่ย ในกฎหมายเนี่ยไม่ได้ระบุว่าอยู่ในพรบสถาบันคุ้มครองเงินฝาก แล้วธนาคารรัฐเนี่ยยังดูเหมือนกับว่ากึ่งค้ำประกันเต็มจำนวนคือไม่ได้เป็นกฎบังคับ
อะไร อ๋อ
แต่ว่าธนาคารพาณิชย์เนื่องธนาคารรัฐเนี่ยเนื่องจากเป็นของรัฐ
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ ก็จะเหมือนแบบยังไงก็คุ้มครองผู้ฝากเงินเพราะฉะนั้นทางออกอีกทางหนึ่งคือ
อ๋อ เออ
ก็ไปไว้ที่ธนาคารรัฐ
โอ้เข้าท่า
หมอเงินหมอความถามตอบ